แอนแอน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับช่องอะไรคะ ช่องอะไร จำชื่อช่องกูไม่ได้ใช่ไหม
เออคุณจำได้
ช่อง notonlyannknow นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่คาเฟ่แบล็ค
ก็จำชื่อไม่ได้อีก เพราะเมื่อเช้าผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเมื่อเช้าก็แบบเที่ยวไปคาเฟ่อะไรวะ
เออ
ก็คือคาเฟ่ Black Sugar นะคะ อยู่ที่รามอินทราหรือว่าซอยมายาลาบ14 นั่นเองค่ะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ คือเขามีที่จอดรถให้ด้วยนะทุกคน ก็คือเข้ามาทางด้านหลังด้านข้างของร้านนะคะ อันนี้คือ detail ที่เราชอบนะคะ คือพื้นอะ เป็นลายแบบน่ารักมาก minimal มากทุกคน
As time goes by.
อันนี้ก็อเมริกาโน่เลเวอร์นะคะ แล้วก็มีครัวซอง อันนี้เป็นครัวซองแบบเป็น plain ๆเลยนะ แล้วก็เพื่อนสั่งชาเขียวมาค่ะกับบราวนี่ ก็เดี๋ยวนะวันนี้นะคะ เราจะมา review ขนมที่เราสั่งกันไป4อย่างที่แอนบอกไปเบื้องต้นนะ ก็คือคุณเพื่อนกินอะไรคะ
กิน มัทฉะค่ะชาเขียวกับ
แล้วก็บราวนี่
บราวนี่ซึ่ง
ที่หมดไปแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> แล้วเราก็คือกินอเมริกาโน่ที่กำลังจะหมดนะคะ
ดี
แล้วก็มีครัวซองเป็น plain ครัวซองที่เราบอกไป
อ่า
review ก่อนเลยค่ะ
เอาเป็นเครื่องดื่มก่อนดีกว่า
โอเคได้
มัทฉะก็คือใครที่แบบไม่กินหวานตอบโจทย์มากเลยแล้วก็ได้แบบรสชาติของผงมัทฉะแบบเต็มๆคือกินแล้วรู้เลยว่าเออเนี่ยแบบมัทฉะชาเขียวเหมือนไปญี่ปุ่นเลยจริง
<laughs> แต่จริงๆเราคิดว่ามันน่าจะใส่ไซรัปได้หรือเปล่าแบบเพิ่มความหวานได้
ใส่ ใช่แต่อันนี้ไม่ค่อยกินหวานส่วนบราวนี่ก็คือเนื้อ texture เขาจะแบบแน่นแล้วก็นุ่มไม่หวานไม่เลี่ยนคือที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกหวานเออแต่ว่าถ้าใครชอบหวานก็คือบอกเขาได้แต่คือโดยรวมแล้วโอเคเต็มเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10อันนี้ไม่ได้ชิมจริงๆเต็ม10ให้เท่าไหร่อ่ะ
ให้8.5เออให้
ก็ถือว่าเยอะนะ
เออถือว่าเยอะถือว่าเยอะ 8.5
อันนี้พูดถึงราคาอย่างชาเขียวเท่าไหร่
ประมาณ70-80จำไม่ได้หรอ70-80อันนี้บราวนี่
55จำได้
ห้าห้าเออราคาก็จับต้องได้
อ่ะ
ไม่ได้แบบแพงเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบถูกเกินไปคือถ้าเทียบกับ
ร้านอื่นๆ
เออแบบเหมือนแบบปริมาณหรือว่าความรสชาติอะไรเงี้ยก็โอเค
สำหรับ
ของแอน
ขอเป็นเริ่มที่ครัวซองก่อนครัวซองหมดแล้วแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า
อืม
ครัวซองแอบแพงอ่ะชิ้นละ90 บาทอ่ะทุกคน
90เลยเหรอ
90เราชิ้นไม่ได้ใหญ่เราเป็น plain ครัวซองถ้าเป็นแค่ครัวซองแอลมอนด์แล้ว90อ่ะ
อ่า
โอเคแต่อันนี้ plain ครัวซอง90 บาทแต่ว่าอเมริกาโน่ว้าว
อืม
ขอโทษค่ะอเมริกาโน่นะทุกคนเรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาใช้กาแฟอะไรแต่ว่ามันหอมแล้วก็ไม่ได้เป็นกาแฟเปรี้ยวคือเราไม่ได้กินกาแฟเปรี้ยวอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออถูกใจไม่ใส่ไซรัปคือดีแล้วก็แบบเข้มคือเราเป็นคนกินกาแฟเข้มอยู่แล้ว
เออ
ราคาก็ อันนี้75 บาทเป็นไอซ์แต่ว่าครัวซอง9 บาท90เออสำหรับเราเรารู้สึกว่าครัวซองแพงไปแต่ว่าเครื่องดื่มอะโอเค
อ่ะ เหมือนพอๆกัน เออ เออแต่ถ้าเหมือนมาที่เนี่ยคือต้องสั่งเครื่องดื่มแล้วอยากจะบอกว่าเล็งๆโต๊ะข้างๆก็คือส่วนใหญ่สั่ง เนี่ยอะไรนะอเมริกาโน่แบบเนี้ยคือเยอะมากมีแทบทุกโต๊ะทุกคน
อเมริกาโน่ ใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่ากาแฟที่นี่เขาค่อนข้างดีนะแต่แบบสุดๆแล้วคือชอบอะไรรู้ป่ะชอบการจัดจานเดี๋ยวเราจะ insert
เออ
เรื่องการจัดจานของเขาคือเหมือนเขาจะเน้นโทนแบบขาวดำไหม
ใช่
ขาวดำแล้วก็แบบ เป็น loft อะการตกแต่งร้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือมาที่เนี่ยอย่าใส่สีโดด
ก็โดดได้ก็โดดได้
<laughs> ขาว ขาวดำ
แต่ เฮ้ยจริงๆมันก็ได้หลายสีนะเดี๋ยวเราจะไปพูดกันถึงการแต่งตัวกันใน
อ่า
หมวดต่อไปโอเค
โอเค
ก็คือเดี๋ยวเรานะคะจะมาแนะนำการแต่งตัวนะที่จะมาร้านนี้ว่าควรจะใส่สีอะไร present ชุดตัวเองหน่อยว่าทำไมถึงเลือกชุดนี้มา
มันจากที่ insert ร้านมามันคือแบบสีแบบคุมโทนสีแบบสีเรียบลายไม่ต้องเยอะเราก็เลยเลือกเป็นเสื้อ crop แขนยาวตัวนี้เป็นแบบไหมพรมแล้วก็กางเกงสีครีม
ค่ะ
รองเท้าก็เป็นแบบนี้ค่ะสไตล์เกาหลีส่วนกระเป๋า หยิบอะไรได้ก็หยิบ
สีดำ <laughs> เฮ้ยแต่มันก็แบบอะไร
แล้วก็มัดผมเพื่อให้ดูแบบว่าอันยอง
ไม่ เนื่องจากร้านนี้นะคะเขาเน้นการตกแต่งเป็นสีขาวดำแล้วก็อะไรที่มัน plain ๆนะแอนคิดว่าการเลือกเสื้อผ้ามาร้านเนี้ยควรจะเป็นสีเข้มไปเลยค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากใส่เป็นโทน earth tone นะแอนคิดว่าก็ earth tone ได้แต่ไม่ควรที่จะเป็นแบบว่าขาว plain จนเกินไปนะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะดูกลืนไปกับร้านเลยค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็จบ short vlog สั้นๆที่เราพามาคาเฟ่เปิดใหม่นะก็คือคาเฟ่เนี้ยมาง่ายมากเลยนะเหมือนที่แอนบอกไปในต้นคลิปนะคะก็ฝากคุณเพื่อนนะคะติดต่องานอีเวนต์อะไรได้
ใช่ ฝากได้นะคะ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะก็ Facebook
โอเคดิ
ทิ้งลิงก์ให้กูด้วย
โอเคได้เดี๋ยวใส่ลิงก์นะคะ contact งานของคุณเพื่อนนะคะคุณเพื่อนเป็น MC ชื่อดังนะคะจ้างได้โอเคแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะแอนจะพาไปคาเฟ่ที่ไหนก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะวันนี้ไปก่อนก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมกด
โอ้
Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้แอนด้วยนะคะ
ติงติงติง
<laughs> โอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ